ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายไฮสคูล ดี เอ็กซ์ ดี เล่มที่ สิบสาม บทที่ สาม นะครับ และจากคลิปที่แล้วอิเซเขาได้เกิดอาการป่วยขึ้นมาแล้วก็มาพักอยู่ที่บ้าน เมื่ออิเซได้ตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็ไม่เห็นโคเนโกะจัง เธอก็คงจะตื่นก่อนตัวของอิเซแล้ว ภายในเวลาเพียงแค่คืนเดียวอิเซเขาก็รู้สึกดีขึ้นมากว่าตอนที่เขาได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างมาก อิเซก็รู้สึกว่าตอนนี้เขาสามารถไปห้องน้ำได้ด้วยตัวคนเดียวไม่มีปัญหาอะไร ไข้ของอิเซมันได้ลดลงเล็กน้อย และเหล่าผู้คนก็พูดกันว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่ไข้ของคุณนั้นได้ฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว ดังนั้นตัวของอิเซก็ยังไม่สามารถที่จะละเลยการเฝ้าระวังได้ เมื่ออิเซได้คิดในแง่ลบ ห้องของเขาก็ได้มีคนเปิดประตูเข้ามา อะ อิเซตื่นแล้วเหรอ แล้วอีกคนก็พูดว่ายาฮูอิเซคุง เราทำอาหารมาให้นาย คนที่เข้ามาในห้องของอิเซก็คือเซโนเวียและอิเลนาในชุดของพยาบาล ดังนั้นสาวๆในบ้านของอิเซจะดูแลอิเซจริงๆ โดยที่ใส่ชุดพยาบาลนั้นคอยปฏิบัติอิเซ และเซโนเวียได้พูดอีกว่ามันเหมาะกับฉันไหม เซโนเวียได้ถามอิเซพร้อมกับให้สัญญาณสันติภาพกับอิเซ และอิเซก็ได้ตอบออกมาว่าใช่เธอดูดีทั้งอิเลนาเองก็ดูดีด้วยทั้งสองคนจึงได้ดีใจใหญ่หลังจากที่ได้ฟังคำตอบของอิเซ เช้านี้ทั้งสองคนเองก็ดูจะเครียดมากแน่ๆ แม้ว่าเพื่อแลกกับการมีความสุขของอิเซเพื่อได้เห็นพวกเขาในชุดของพยาบาล อิเซก็รู้สึกว่าเป็นไข้ขึ้นมาจากความตื่นเต้น แต่เนื่องจากอิเซต้องการที่จะให้สาวๆใส่ชุดพยาบาล และบันทึกภาพลงในหัวสมองของเขา อิเซเขาต้องการที่จะเห็นทุกคนใส่ชุดพยาบาล แม้ว่าตัวเขาจะต้องบังคับตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อิเลนาซึ่งเป็นนางฟ้าที่กลับชาติมาเกิดจากมนุษย์ จริงๆแล้วก็เป็นนางฟ้าในชุดของพยาบาลสีขาว นางฟ้าตัวจริงที่เป็นพยาบาลจริงๆ อิเซได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง เซนาเวียและเอเลนาได้นำถาดอาหารมาวางบนโต๊ะที่ตั้งอยู่ข้างๆอิเซ ในถ้วยก็มีน้ำซุปที่สีสันเป็นลางร้าย และน้ำผลไม้เองก็มีสีเดียวกัน เมื่ออิเซได้เห็นสองสิ่งนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่าจะอย่าบอกนะว่าสองคนนี้ทำสิ่งนี้ขึ้นมา เมื่ออิเซมองดูพวกเธอทั้งสองคนด้วยอาการหวาดกลัว ทั้งคู่จึงได้มองมาที่อิเซด้วยดวงตาที่แหลมคม ในตอนนั้น เซนาเวียได้พูดออกมาว่า ฉันกับเอเลนาได้ตรวจดูพืชพันธุ์สมุนไพร ซึ่งว่ากันว่ามันก็ดีต่อร่างกาย เราได้รวบรวมเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เมื่อเซนาเวียได้บอกเช่นนั้น อิเลนาก็พูดต่อ มันมีเครื่องหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับอาหาร มันเป็นน้ำซุปกับน้ำผลไม้ที่จะทำให้นายได้หายดีทันที ในตอนนั้นทั้งสองสาวได้เผยรอยยิ้มออกมา อิเซจึงได้คิดในใจว่ารอยยิ้มที่สดใสอะไรอย่างนั้น พวกเธอจะต้องทำมันด้วยความพยายามอย่างมาก แต่ฉันเองก็ไม่เคยเห็นพวกเธอทำอาหารออกมาก่อนเลยรู้ไหม อิเซเขารู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับอาหารที่ทั้งสองคนได้นำมาให้ แต่ว่าซุปนี่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้จักปรากฏอยู่ในซุปนี่ ในนี้มีขาของสัตว์อะไรบางอย่าง และดูเหมือนว่าจะมีลูกตาด้วย แล้วเธอก็คงจะล้อเล่นนะ นั่นน่ะไม่ใช่พืชสมุนไพรแน่ๆ นี่คือสิ่งที่เราผู้คนไม่ได้รับอนุญาตให้ดู หากว่านี่เป็นการออกรายการทีวี พวกเขาจะต้องเซ็นเซอร์ฉากนี้อย่างแน่นอน อิเซก็ยังสงสัยอยู่ว่าต้องใช้ส่วนผสมแบบไหน ถึงได้ทำให้น้ำผลไม้เป็นแบบนี้ มีสีดังนี้ ทั้งคู่น่าจะมีส่วนผสมที่ไม่ใช่พืชสมุนไพรอย่างแน่นอน ในตอนนั้นทั้งสองสาวก็เงียบไป และจ้องมองมาที่อิเซอย่างกังวลใจ ในใจเซนเวียก็คงจะคิดว่า อย่างที่ฉันคิดการทำอาหารของฉันมันใช้ไม่ได้ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถทำงานบ้านได้ตัวคนเดียวได้ และเอเลน่าเองก็คงจะคิดว่าฉันมันไร้ค่าจริงๆ นี่ทำให้ฉันได้กลายเป็นนางฟ้าที่ล้มเหลว ท่านมิเคเอลได้โปรดยกโทษให้กับฉันด้วย อิเซก็รู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นในใจของพวกเธอทั้งสองคน ตกลง ตกลงตามนั้น ฉันก็แค่ต้องดื่มมันใช่ไหม ฉันจะไม่สามารถปฏิเสธและหักหลังความคาดหวังของพวกเธอได้ เมื่ออิเซได้คิดเช่นนั้นแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจใช้ช้อนตักซุปขึ้นมาใส่ปากของเขา เมื่ออิเซตักมันเข้าปากไปแล้ว เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีก๊าซอะไรลึกลับบางอย่างที่ออกมาจากน้ำซุป นี่คืออะไร มันคืออะไร มันลอยเข้าตา น้ำมันไหลออกมาไม่หยุดเลย นี่มันคือสารอันตรายชัดๆเลย นี่มันไม่ใช่สิ่งของหรือว่าเครื่องหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับสารอาหารอย่างแน่นอน เมื่ออิเซได้กลืนลงไป และก็กำลังจะยกช้อนขึ้นมา ในตอนนั้นได้มีคนพูดขึ้นมาว่า ผมรุ่นพี่อิเซ คนที่เข้ามาในห้องของอิเซก็คือแกตเปอร์ในชุดของพยาบาล เวลาที่เขาได้ใส่ชุดแบบนี้ มันก็เหมาะกับเขาดี ในตอนนั้นอิเซจึงได้พูดออกมาว่า มีอะไรเหรอแกตเปอร์ เมื่ออิเซได้ถามไปแกตเปอร์จึงได้ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ตกใจ ค่ะแขกมีแขกมาที่นี่แล้ว เพื่อนของรุ่นพี่มาที่นี่เพื่อดูอาการของคุณว่าเป็นอย่างไรบ้าง และจากที่รู้ว่ารุ่นพี่เป็นไข้หวัด พอได้ฟังคำพูดของแกตเปอร์แล้ว อิเซก็คิดในใจว่าอะไรนะ มาหาฉันเหรอเพื่อนของฉัน มันคือใครล่ะนั่น เพื่อนชั่วของฉันก็คือมัตสึดะกับโมโตฮามะ หรือว่าจะเป็นชาจิ อิเซก็เริ่มนึกถึงภาพของเพื่อนๆของตนเองที่อยู่ในหัวสมอง แต่ทันใดนั้นอิเซเขาได้ทำช้อนหล่นลงพื้นในทันที เมื่อเขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาในห้อง ในขณะที่พูดออกมาว่า นิว คุณปีศาจฉันมาเยี่ยมคุณแล้ว แขนที่มีกล้ามเป็นมัดๆหน้าอกที่มีหน้าอกเป็นมัดๆมีผู้ชายร่างใหญ่ในชุดของพยาบาลที่มีกล้ามเนื้อจำนวนมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ มิลตันนั่นเอง ใช่เขาเธอ เธอคนนั้นเป็นลูกค้าประจำของอิสเตของงานปีศาจและเธอเองก็ชื่อว่ามิลตัน เด็กสาวผู้สวยงามที่เกิดมาจากผู้ชายกล้ามโตที่เรียกว่า โฮโชโจ พอได้มองดูชุดพยาบาลของมิลตัน ซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับขนาดของเธอ ดูเหมือนว่าชุดพยาบาลก็กำลังกรีดร้องออกมา เพราะว่ากล้ามเนื้อของเธอนั้นมันแทบจะฉีกขาดชุดพยาบาลออกมาอยู่แล้ว แกตเปอร์ก็พามิลตันเข้ามาแล้ววิ่งไปยังมุมห้อง แล้วพูดกับอิเซว่า ผมยังไม่อยากตายฮะ ผมยังไม่อยากตาย ในขณะที่ร่างกายของเขาก็สั่นเทา เขาได้ร้องเช่นนั้นออกมา เซนาเวียและเอเลนาก็ตกใจเมื่อได้เห็นมิลตัน ในตอนนั้นเซนาเวียได้พูดออกมาว่า ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร ฉันรู้สึกกดดันอย่างไม่น่าเชื่อมาจากตัวเขา ฉันบอกได้เลยว่าเขาเป็นนักรบที่มีชื่อเสียง ไม่เลย ตอนที่ฉันอยู่ที่วาติกัน ฉันคิดว่าฉันได้เห็นนักรบที่คล้ายคลึงกัน เมื่อมีแผนการต่อสู้กับเผ่าแวมไพร์อยู่บางเผ่า พอได้เช่นนั้นเอเลนาก็พูดออกมาว่า เขามีบรรยากาศที่ฉันไม่เคยได้เห็นในฐานข้อมูลในสวรรค์เลยด้วย ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นพยาบาลที่ผ่านการต่อสู้มามากมาย หืม เขาเป็นมนุษย์ใช่ไหม ทั้งสองสาวก็พูดคุยกันอย่างจริงจัง พวกเธอทั้งคู่ก็กำลังคิดมากเกินไปแล้วเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ เขาก็เป็นเฮดไนท์พูดอีกอย่างก็คือเด็กสาวที่เกิดมาจากผู้ชายกระเทย คุณจะพูดอะไรได้ว่ามันเป็นแบบเดียวกันกับแกตเปอร์ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่เกิดมาจากผู้ชาย แต่ตัวของแกตเปอร์เองเขาก็ได้สูญเสียความตั้งใจที่จะต่อสู้หลังจากที่ถูกแรงกดดันของมิลตันออกไป และเมื่ออิเซมองไปที่มิลตันเขาก็เห็นมิลตันเริ่มมีน้ำตาไหลออกมา มิลตันได้พูดออกมาว่าคุณปีศาจคงจะป่วยแน่ๆ เพราะว่ามิลตันโทรมาหาคุณทุกคืน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะมีความเข้าใจผิด มิลตันถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนว่าจะมีหัวใจของหญิงสาว ดังนั้นมันจึงยากมากหากเขาเข้าใจผิด ดูเหมือนว่าเขาจะตัวสั่น แต่กล้ามเนื้อของเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะเก่ง ดังนั้นคุณช่วยหยุดหน่อยได้ไหม แม้แต่เซนาเวียและเอเลนาก็ได้เข้าสู่โหมดการต่อสู้หลังจากที่พวกเธอสัมผัสได้ถึงอันตรายจากตัวของมิลตัน และอิเซจึงได้พูดออกมาว่า มะมิลตัน ฉันโอเค ฉันเป็นแค่ไข้หวัด ฉันจะดีขึ้น ถ้าหากว่าฉันได้พักผ่อนสักหน่อย แล้วจากนั้นก็ดูดีวีดีมิลตี้กันอีกครั้งหนึ่ง และ ในขณะที่อิเซก็กำลังพูดอยู่นั้น ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า เดวิดจัง เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในห้องของอิเซก็สั่นสะเทือน ด้วยเสียงร้องของมิลตัน และแรงกดดันที่ไม่ได้รู้จักก็ได้กดทับร่างกายของอิเซเช่นกัน เมื่อมิลตันได้เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋า ก่อนที่เธอจะพูดออกมาว่า ฉันได้ทำเครื่องดื่มสุดวิเศษ ที่ได้ใช้ข้อมูลจากมิลตี้ ว่าแล้วเขาได้ให้ขวดน้ำขวดหนึ่งกับอิเซ ข้างในขวดนั้นก็เป็นของเหลวที่จะดูเหมือนกับว่าเป็นลางร้ายเช่นเดียวกันกับของพวกอิเลนา อิเซก็ได้เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าสติของเขามันจะล่องลอยไปไกล มันก็คงจะดีกว่าถ้าเขาได้หมดสติไปเลยนะตอนนี้ ตั้งแต่ตอนเช้ามาอิเซก็ดื่มยาพิษไม่สิเขาก็ดื่มเครื่องดื่มจำนวนมากที่มีแต่สมุนไพรที่อยู่ข้างในนั้น สมุนไพรบ้าบอคอแตกอะไร มีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในนั้นด้วย ตัวของอิเซเขาจึงได้ดื่มเครื่องดื่มที่เป็นสิ่งชั่วร้ายตั้งแต่เช้า ตัวของอิเซก็นอนอยู่บนเตียง และหลังจากนั้นอิเซก็ต้องไปปลดทุกข์อยู่หลายครั้งในห้องน้ำของเขา มีพืชสมุนไพรอยู่ข้างในนั้นจริงๆเหรอ น้ำซุปและน้ำผลไม้ที่ทำโดยตัวของเซโนเวียอิเลนาและหลังจากนั้นก็ยังคงเครื่องดื่มสุดพิเศษที่ทำมาโดยมิลตันที่เธอได้ใช้ข้อมูลมาจาก ดี วี ดี สาวน้อยเวทมนต์ และตอนนี้อิเซเขาก็ต้องการที่จะสรรเสริญให้กับตนเอง ที่ยังอุตส่าห์รอดชีวิตมาได้หลังจากที่เขาได้ดื่มน้ำเหล่านั้นลงไป อย่างไรก็ตามอิเซเขาก็ไม่อยากกินอะไรที่เป็นอาหารของวันนี้ กินอะไรแบบนั้นแล้วท้องของเขาเองก็กินอะไรไม่ได้ และตอนนี้อิเซจึงได้ฆ่าเวลาโดยการดูทีวีในห้องของตนเอง วันนี้อิเซก็หยุดเรียน เขาถูกระบุเอาไว้ว่าลาป่วย อิเซเขาได้ตรวจสุขภาพร่างกายและตัดสินใจว่าจะพักสัก สองสาม วัน ดูเหมือนว่าปีศาจตัวอื่นๆที่อยู่โรงเรียน กลุ่มของโซนาซิตี้จะถูกฉีดวัคซีนกันหมดทุกคน อิเซไปโรงเรียนก่อนที่เขาจะล้มป่วย คงต้องระวังตัวเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไร ทุกคนที่อยู่โรงเรียนใช่ไหม เออ ตัวของอิเซก็ได้รับอีเมลมาจากไอ้โง่ทั้งสองคน และเพื่อนของเขาก็ได้บอกมาว่า ฉันกำลังจะบอกว่าคนงี่เง่าก็ป่วยได้ ไม่นะ บางทีตัวนายเองก็อาจจะป่วยได้ ถ้านายเป็นพวกโรคจิตตัวพ่อ และอีกคนก็พูดว่า นายคงจะไม่มีโอกาสได้ดู ดี วี ดี มาราธอนหรอกนะ แค่ดู ดี วี ดี อันล้ำค่าที่นายมีเอาไว้ใช่ไหม
เดอะเลเจนด์ออฟเดอะซีเคร็ตบาร์ดิสคัฟเวอรี่ไอวี ยินดีต้อนรับสู่สปาสำหรับคนอกใหญ่
ที่ฉันให้นายยืมไปก่อนหน้านี้ ใช่ เจ้าพวกนั้นก็แน่ใจว่าเป็นคนหยาบคาย เมื่ออิเซเขาได้หายดี เขาคิดว่าจะไปชกหน้าของมัตสึดะกับโมโฮโตฮามะ นอกจากนี้อิเซก็ยังไม่ได้คืน ดี วี ดี นั้นให้กับพวกเขาเลย เมื่ออิเซได้มองดูนาฬิกาข้อมือของตนเอง มันก็ถึงเวลาของสโมสรแล้ว ตอนนี้พวกเขาก็ควรจะกินขนมในขณะที่หัวเราะกันล่า ดังนั้นวันนี้ก็ไม่มีงานของปีศาจสำหรับอิเซเช่นกัน เนื่องจากตัวของอิเซก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาในการขยับร่างกาย จึงได้พักผ่อนแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้ว สิ่งนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายในบางครั้ง อย่างไรก็ตามอิเซก็รู้สึกเหงา อิเซก็เลยอยากจะอยู่กับทุกคนแทน อิเซก็ควรจะดีขึ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ในขณะที่อิเซกำลังคิดอย่างนั้น ก็ได้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกที ในตอนนั้นอิเซจึงได้ตอบไปว่าเข้ามาได้ เมื่ออิเซได้ตอบกลับก็มีใครบางคนเข้ามาในห้อง บิโชโจคนหนึ่งได้เข้ามาในห้องของอิเซ เส้นผมของเธอยาวและร่างกายของเธอเองก็ผอมเพรียว แม้ว่าเธอจะมีเส้นโค้งบ้าง แต่เธอก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ดูราวกับว่าจะอายุใกล้เคียงกับอิเซและดูบริสุทธิ์ เม็ดไฝที่อยู่ใต้ตาของเธอทำให้อิเซรู้สึกประทับใจ และที่สำคัญกว่านั้นเธอยังคงสวมชุดพยาบาลอีกด้วย อิเซก็รู้สึกคุ้นเคยกับเด็กผู้หญิงคนนี้ กลายเป็นประเด็นร้อนในห้องคลับ เมื่ออาจารย์อาซาเซลได้สร้างไอเทม สุดแสนจะบรรเจิดเมื่อไม่นานมานี้เอง ในตอนนั้นอิเซได้พูดออกมาว่าเธอคือคิบะเหรอ อิเซได้ถามออกมาด้วยความสงสัย และเด็กผู้หญิงคนนั้นจึงได้พยักหน้าด้วยความเขินอายให้กับคำถามของอิเซ และพูดออกมาว่าใช่ เหตุผลที่คิบะได้กลายมาเป็นเด็กผู้หญิงสาวสวยเช่นนี้ มันเป็นมาจากการใช้ปืนรังสีแปลงเพศที่อาจารย์อาซาเซลได้สร้างมันขึ้นมา เพื่อที่จะล้อเล่น แต่ถ้าใครบางคนที่เป็นผู้ชายโดนรังสีนั้นเข้าไป เพศของเขาก็จะสับเปลี่ยนไปในทันที ถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาก็จะกลายเป็นเด็กผู้หญิง ถ้าหากว่าตัวของคุณเป็นผู้หญิงแล้วก็คุณก็จะกลายเป็นเด็กผู้ชาย ร่างกายมันจะได้สลับกันเปลี่ยนกันนิดหน่อย ในตอนนั้นห้องชมรมได้กลายเป็นหายนะในทันที เมื่อลีอาร์ตและสาวๆคนอื่นๆในห้องชมรมได้กลายเป็นหนุ่มหล่อกันหมดทุกคน เมื่อย้อนกลับไปในตอนนั้นอิเซได้ใช้รังสีกับคีบะ มันเป็นเรื่องที่ตลกและก็ทำให้เขาได้กลายเป็นเด็กผู้หญิง อิเซก็ตกใจมากเมื่อคีบะได้กลายเป็นเด็กผู้หญิง ในแบบที่เขาชอบ อย่างไรก็ตามแกตเปอร์เองก็โดนรังสี แต่ว่ารูปร่างของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ดูเหมือนว่าเขาเองจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในฐานะผู้ชาย และต่อมาอิเซจึงได้บีบแก้มของตนเองโดยคิดว่านี่คือความฝัน แต่ว่าในตอนนั้นเขาก็ได้รู้สึกเจ็บแป๊บขึ้นมา เพราะว่าเนื่องจากนี่ไม่ใช่ความฝัน และอิเซจึงได้ชี้นิ้วไปที่หญิงสาวในขณะที่หัวใจของเขาก็กำลังเต้นรัวๆ และอิเซได้พูดออกมาว่าและทำไมนายถึงได้กลับมาเปลี่ยนรูปร่างแบบนั้นอีกครั้งล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นมาที่นี่ทำไม ทำไมฉัน ฉันยังเริ่มสับสนขึ้นมาขนาดนี้ แน่นอนว่าอิเซก็คงจะสับสน ถ้าผู้ชายคนนี้เข้ามาในห้องของเขาในขณะที่เป็นแบบนี้ สาวน้อยสุดน่ารักในชุดของพยาบาล ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้มาอยู่ในเวลาแบบนี้ ยังควรเป็นเวลาของชมรมอยู่เลยนี่นา และหลังจากนั้นคีบะจึงได้พูดในขณะที่เขาได้บิดตัวไปมาด้วยความเขินอาย เรื่องราวการใส่ชุดพยาบาลก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในคลับ ทันใดนั้นอาจารย์อาซาเซลก็ได้โทรมาหาฉันและบอกกับฉันว่า แล้วนายไปพบกับอิเซในชุดของพยาบาลด้วยล่ะ เขาสนใจตัวนายจริงๆ ตอนที่นายเป็นเด็กผู้หญิง บางทีเขาก็อาจจะมีความสุขก็ได้นะ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับเขา ทำแบบนี้เพื่อนของนายก็อาจจะดีใจก็ได้ นั่นคือสิ่งที่อาซาเซลได้พูดออกมา และคีบะก็ได้ทำตาม เนื่องจากเขาก็เป็นคนรักเพื่อน และด้วยเหตุนี้คีบะจึงได้มาหาอิเซในสภาพของหญิงสาว พร้อมกับชุดพยาบาลอีกด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า